นี่นะคะก็คือเราจะเดินไปที่รถแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เออเสียน้ำหกสายตีนนะคะ ก็ ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ที่ยังไม่ลงนะคะ นี่นะคะก็ อ่า นี่นะคะก็คือ รถเยอะมาก
เอ๊ะ เธอเป็นเต้นนะหมอ อ่ะสุดๆครับพี่น้องครับ
นี่นะคะทุกคน
เล่นโบ
เต็มเต็มหรือเปล่า
อ่ะสุดๆในเรื่องพี่น้องเด้อ ยังไงก็ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ก่อนนะ
นี่นะคะ ก็ขบวนยังยาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> กว่าจะถึงนะคะ กว่าจะถึงนะคะ กว่าจะถึงที่หมายนะคะ <laughs> นะคะก็ ไปค่ะทุกคน ไปจ้า ไปเลยครับ โอ้โห
เดินตามคนดังหมาไม่กัด
นะครับ ไปตลอดทางเลยครับ
แบตโทรศัพท์เปิดมาได้แหม
อย่าเพิ่งเสียใจครับอย่าเพิ่งเสียใจ
พี่เปิดไม่ได้มันบอกว่ามันร้อน
ก่อนยังไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ พอดีเขาบอกให้ไปก่อน
อันนี้นะคะก็คือนะครับ เยอะมากนะคะจากที่เราเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะข้างนอกเราก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นรถคอยาวนะคะ แต่ก่อนเรียกสปอร์ตคอยาวนะคะ ตอนนี้ก็ยังเรียกสปอร์ตคอยาวเหมือนเดิมนะคะ ที่มันเรียกว่ารถอะไรนะ
รถอีแตก
เออรถอีแท็กนะคะเรียกแต่สปอร์ตคอยาว
มันเรียกว่าได้มันเรียกได้สองรถ
ฟังไม่ออกเลยจ้า นี่นะคะใกล้สิ้นสุดแล้วนะคะ เอา คิดผิดแล้วแหละกำลังจะบอกใกล้สิ้นสุดแล้วนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ ขอบคุณค่ะ
เอฟซี มีช่องอะไรบ้าง
นี่นะคะก็ ที่เยอะนะคะ เอาไปไล่นกอยู่บ้านไป นะคะ อ๋อ เนี่ยพี่โบ ดูมันทำอ่ะ ขอโทษขอโทษ
เอารถคันนี้ท่อไปใส่
หาพี่ท่อหายไปไหน
รถคันนี้ท่ออยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวข้างล่าง ใกล้หมดยังเนี่ย นี่นะคะ ยากจริงไรจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นนะคะ ก็ต้องจะบอกเลยว่านักพูดจริง
ไปนั่งกับผู้บ่าวนะ ไหนพี่เก๋
นี่เด้ มันไม่มีที่นั่งอะ คือแกอร่อยนะขนมอ่ะ จ้ ดู ดูทุกคนนะคะคือเยอะมากนะคะ อันนี้ อันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
ฮะ
ช่องไหนคะเนี่ย
แรมแลนครับ
แม่นบอกค่ะ
แมน
ช่องนุ่นลูกสาวชาวนาด้วยจ้าเด้อ
นุ่นลูกสาวชาวมัน
เฮ้ยพี่แซมระวัง
เฮ้ย ขอโทษครับผม อุ้ยสาวนุ่น
อะไรพี่แซม
อะไร
อะไร
ทำไมพูดภาษาเราเดือดชัดจังเลย
อ่ะถ้าไม่ได้นี่
นี่
นี่
ไหนถ่ายรูปคู่ไหน
อย่าไอเขา
นี่เป็นอะไรคว้างคว้างคว้าง คว้างคว้าง
เอาไปเอาวะยูโรน
จริงไหม
จริง
จริงไหมนี่
จริงจริง
แจกไหม
แจก
จริงไหม
จริงไม่ได้โกหกอ่ะไป
เดี๋ยวไปเอาเด้อ
ไปเอาเด้อ
รถอยู่ไหน
อยู่ตรงนู้นแล้วที่มา
อ๋ออยู่ทางนู้นนะ
ใช่ สวัสดีครับช่องอะไรครับเนี่ย
เสียเจมส์สายล่ำครับ
เออเจเจมสายลั่นนะครับ ขบวนยาวมากนะคะ
นี่ช่องไอ้นุ่นลูกสาวชาวนาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ตามนะติดตามนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไปแล้วเด้อพี่แซม นี่นะคะ
ถ้ากลับมานะ เพราะว่าพี่อยู่นู่น
พี่คุยกับใคร เอาเอาพี่ค่ะพี่เครือ
มา
มา ลูกโทรตามเหรอ
ใครนะ
ลูกโทรตามเหรอ
ใคร
ลูกโทรตามแล้ว
โทรตามแม่หิวนม
<laughs> ลูกออฟนะ นี่นะคะไปค่ะ อันนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วนะคะก็ขบวนจากนี้ไปถึงนู่นนะคะเราก็ยังในวัดอีกเนาะแล้วก็ออกไปแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็ นี่นะคะ
สติ๊กเกอร์หนึ่งค่ะ
พี่ยังไม่ทำสติกเกอร์เลย
สติ๊กเกอร์
นี่นะครับพี่คนสุดท้ายครับไปครับ
เพื่อได้รู้จัก ก็นับว่าบุญผม แต่ว่าไม่ทันของ เราอยู่แก่ใจเสมอ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยบายบายมันเคยเลย <laughs> นี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้างวดหน้านะคะ